หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ มาแวะที่บริดจ์คาเฟ่สะพานไม้ไผ่อ่าวท่าเลนบริดจ์คาเฟ่ สวยจริงๆครับตรงนี้ มีจุด ชม ข้างบนพระอาทิตย์ตกดินด้วยครับ ซุ้ม <coughs> สะพานไม้ไผ่อ่าวท่าเลนครับ จุดนั่งชมตะวันตกดินนะครับ ของอ่าวท่าเลน น้ำกำลังจะขึ้นนะครับถ้าน้ำขึ้นเต็มก็อีกแบบบรรยากาศหนึ่ง น้ำขึ้นไม่เต็มทีก็บรรยากาศหนึ่งครับ สวยทั้งสองแบบครับผม สวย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  สวยมากครับ